สาวในฝันเปิดสเปคของพี่แจ็คชอบแบบนี้ใครตรงทุกข้อต่อคิวเลย เมื่อคืนวันที่ เจ็ด เดือนกรกฎาคม อากาเซ่ไทยไปรอต้อนรับเจ็คสัน หวัง หรือพี่แจ็คกันอย่างเนืองแน่นสนามบิน บอกเลยว่าการมาเมืองไทยในครั้งนี้อบอุ่นสุดๆ ทำเอาแฮชแท็ก แฮชแท็ก Welcome Jackson to Thailand ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์และเมื่อวานที่ผ่านมา แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พี่แจ็คได้เดินทางไปร่วมงานแถลงข่าว The Match Red World Opening Live เจ็คสัน หวัง ที่ลานปาร์คพารากอน งานนี้ก็มีแฟนคลับชาวไทยไปรอกันตั้งแต่เช้าอีกเช่นเคย สำหรับพี่แจ็คเป็นแรปเปอร์นักร้องนักแต่งเพลง และนักเต้นชาวฮ่องกง โดยเป็นสมาชิก ก็อตเซเว่น บอยแบนด์เกาหลีใต้ อดีตสังกัด เจ วาย พี และได้ก่อตั้งบริษัทของตนเองชื่อทีมหวัง ก่อนหน้านี้เจ้าตัวได้เผยถึงสเปคสาวที่ชื่นชอบว่าชอบผู้หญิงที่มีสุขภาพดี ประมาณว่าเป็นผู้หญิงที่ชอบออกกำลังกาย และยังชอบผู้หญิงที่มีผิวสีแทน มีนิสัยที่สุภาพ เป็นผู้ใหญ่ และเป็นคนมีเสน่ห์